ธงชัยเซอร์วิส ธงชัยเซอร์วิส เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า ธงชัยธงชัย เอ้าเอ้าเอ้าธงชัยเซอร์วิสธงชัยเซอร์วิส เร็วเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เร็วเร็ว ธงชัยเซอร์วิส ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เป็นกำลังใจให้กับธงชัยเซอร์วิสครับ วันนี้มาเกิดแกด้วย ห้วยลึกเอ็นดูโรครับว้าวว้าว อีกนิดเดียวธงชัยอีกนิดเดียว ธงชัยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวธงชัย อีกนิดเดียวครับอีกนิดครับเป็นกำลังใจให้กับธงชัยเซอร์วิสครับผม สู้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 ไหมสู้ไหมสู้ไปต่อต่อไปต่อเร็วไปต่อครับธงชัยเซอร์วิส
ต้องนัดเตียไปก่อนไปก่อน
ไปเลยไปต้นนัดไปต้นนัดไป ธงชัยเซอร์วิสไปต่อ
ให้ดาวให้ดาวเลย
ไปเลยไปไปเลยไปเลย
ไปเลยพุ่งไปเลย
ว้าวธงชัยเซอร์วิส
ใจวิ่งตามนะ
ธงชัยเซอร์วิสเร็ว เร็ว อีกนิดเดียว ค่อยๆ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 ธงชัยเซอร์วิสธงชัยเซอร์วิส มีอะไรจะคุยไหม มีอะไรจะคุยไหม
คุยได้ เนี่ยแหละของขวัญ birthday ผมอะ
เรามางานแล้วนะห้วยลึกเอ็นดูโร
ลึกจริง
ที่สุดของทีมงานเหมืองผ่าเอ็นดูโรครับ เป็นกำลังใจ เส้นชัยมีเส้นชัยอีกไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรครับ คุณจะออกหรือว่าคุณจะไปต่อ
ไปต่อ
ไปต่อลุย ธงชัยเซอร์วิส
ไปเอาไปหาของขวัญวันเกิดครับพี่ ของขวัญวันเกิดพี่นะผม
มาแล้วครับธงชัยเซอร์วิส ผ่าน
จริงๆแกแกแกก็จะบ่น ดังไม่ดึงบ้าง
ธงชัยเซอร์วิส
เจ๊เขามาถ่ายพวกเรา
โอ้ โอ้โห ที่สุดครับที่สุดของเมืองผาเอ็นดูโรครับ ธงชัยเซอร์วิสเยี่ยมมาก
เดี๋ยวผมจะตอบแทนคุณบนเวที
นี่คือ กำลังใจนะครับจากเมืองผาเอ็นดูโรครับเข้าเส้นไปแล้ว
นะครับ ก็ทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับ
เส้นไปได้เรียบร้อยครับ
งาน ห้วยน้ำลึก นะครับ ก็
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
Happy birthday to you.
เออ
Happy Birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดครับธงชัย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาเป่าเค้ กสุขสันต์วันเกิดธงชัยเซอร์วิสครับ เซอร์ไพรส์อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ มึงแก่
ยังไงยังไงก็อย่าลืม
วันนี้นะครับธงชัยเซอร์วิสนะครับวันเกิด
ยังไงก็อย่าลืมค่าค่าค่าร้องเพลงนะครับ
ก็วันนี้มาเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะครับจากทีมงาน มีอะไรจะกล่าวไหมมีอะไรจะกล่าวไหมมีอะไรจะกล่าวไหม ดังๆครับดังๆดังๆ
ขอขอบคุณงาน เอ พี ไอ ที่ เหมืองไผ่เอนดูโรได้เข้ามาร่วม งานนะครับ
เดี๋ยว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 อะไรอ่ะพอยัง พอเหรอเดี๋ยวดิดิ
เมืองไผ่เมืองไผ่เอนดูโรก็แค่ เม็ดหินเล็กๆของกลุ่มที่ขี่รถวิบากครับผมขอฝากเนื้อฝากตัวกับ พวกพี่ๆน้าๆน้องๆและท่านหลายๆคนครับเหมืองผ่าเอนดูโร เราคือเอนดูโรครับเรารักเอนดูโรครับถึงเราจะเป็นเม็ดหินเล็กๆของก้อนใหญ่ๆของ เอนดูโรเชียงใหม่หรือใกล้เคียงครับ เราขอเป็นส่วนหนึ่งของเอนดูโร ในเชียงใหม่และ ใกล้เคียงครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมก็ เซอร์ไพรส์เกี่ยวกันเกี่ยวกันเซอร์ไพรส์หน่อย สุขสันต์วันเกิดครับ ธงชัยเซอร์วิส
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
โอเคครับผมเราอยู่ที่
ขอบคุณต้อมกระชายดำครับ
เราอยู่ที่ห้วยลึกเอดูโรครับผมวันนี้วันเกิดแกด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป
ขอบคุณครับ